ดราม่าอะไรกัน งงสุด เก่งธชย โชว์ร่วม แอนโทเนีย เจอปั่นสงครามนางงามคอมเมนต์สนั่นลั่น พักก่อน จอดดราม่าสงครามนางงามเข้าจนได้ สำหรับศิลปินมากความสามารถที่โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมไทยอย่างพ่อยักษ์ เก่งธชย ที่รับงานแสดงขับร้องเสภาซึ่งเป็นการแสดงเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย ร่วมกับการแสดงคณะหุ่นละครเล็กโจหลุยผ่านการออกแบบการแสดงโดยดร.ดอยทิเบตดัชนีในงานกิจกรรม พ่อของแผ่นดินน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผ่านการเผยแพร่พระราชประวัติพระอัจฉริยภาพพระราชกรณียกิจการแสดงม่านน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดินที่จัดแสดงแสงสีเสียงของกิจกรรมน้ำพุดนตรีสุดตระการตา พร้อมการแสดงพระแม่ธรณีบีบมวยผมในชื่อพระมาตุเรศวสุนทนาเทวีแห่งแผ่นดินของแอนโทเนียโพซิล ที่เป็นส่วนหนึ่งของโชว์สุดอลังการและแสนประทับใจครั้งนี้ แต่มิไหวมีแฟนนางงามบางกลุ่มดราม่าติติงว่าเก่งธชยเป็นพีดีมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ร่วมงานกับ MU ได้ด้วยหรือทำเอาเก่งธชยถึงกับยืนงงในดงสงครามนางงามแต่หลายๆคอมเมนต์ที่เข้าใจถึงบริบทการเป็นศิลปินเข้ามาคอมเมนต์แน่นอาทิเก่งเขาก็เป็นคนที่มีอาชีพ ต้องทำงานหารายได้เขามาในนามศิลปินที่สืบสานวัฒนธรรมไทย จะมาดราม่าเพื่ออะไรจะสร้างความแตกแยกด้วยเรื่องแค่นี้หรออย่าได้ประกาศให้โลกรู้นะว่านี่คือไทยถ้าคิดกันได้แค่นี้ เก่งคือศิลปินแล้วเป็นศิลปินที่ส่งเสริมวัฒนธรรมมาตลอดคนที่ดราม่านี่คิดได้ยังไงก่อน เขาเป็นศิลปินมีคนจ้างก็ต้องไปทำงานเป็นพีดี เขาก็ต้องหาเงินจะดราม่าทำไมพวกหล่อนเอาเงินให้เขาใช้หรอ ไม่ต้องให้เขารับงานอย่างนี้ให้นอนรอเงินอย่างนี้บ้อตลก คนบางคนก็แยกแยะไม่ออกจะดราม่าอย่างเดียว เก่งเขาเป็นศิลปินเขาก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพเหมือนกันนะ เป็นต้นโดยเก่งธชยเผยว่าเห็นข่าวแล้วตกใจงงมากครับว่าดราม่าอะไรกันทำไมโยงกันมั่วแบบนี้แล้วคนที่เสียหายมันคือผมเต็มๆอาชีพหลักเราคือศิลปินนักร้องนักแสดงที่ผมเน้นวัฒนธรรมไทยอย่างชัดเจน มีงานพ่อของแผ่นดินน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณติดต่อเข้ามาให้ขับเสภาประกอบกับการแสดงร่วมกับหุ่นละครเล็กโจหลุย ที่เราร่วมงานด้านวัฒนธรรมกันเป็นประจำอยู่แล้วผมก็รับงานปกติและก็ทราบเพิ่มเติมว่ามีแอนโทเนีย โพซิลมาร่วมการแสดงด้วยและทั้งหมดมันคือโชว์ที่ทุกฝ่ายทุกคนตั้งใจทำให้ออกมาให้ดีที่สุด เป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวตอนรับงานผมก็คิดดีแล้วว่ามันคืองานแสดง ในบริบทของงานศิลปินครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นพีดีหรือเวทีประกวดใดๆ ถ้าเป็นในส่วนของการเป็นพีดีมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ผมก็เต็มที่ ทำให้ออกมาให้ดีที่สุดอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันและผมมั่นใจว่าทางบอสตินวัฒน์และเวทีแม่อย่าง มิสแกรนด์ไทยแลนด์เข้าใจให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจในการทำงานในส่วนนี้ของผมครับ ผมไม่เข้าใจว่ามาโยงกันทำไมผมรู้ดีว่าผมทำหน้าที่อะไร ในบริบทไหนยิ่งงานที่เราได้โชว์ในด้านวัฒนธรรมของไทยแล้วเนี่ยเราคนไทยควรสนับสนุนกันนะครับอย่ามาตั้งแง่ งอแงกันเลยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมันจะไปไกลได้มากขึ้นนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ รวมถึงคนเห็นต่างแต่อย่างที่บอกไปข้างต้นแหละครับแยกแยะกันหน่อยครับ คนที่ตั้งใจทำงานด้านวัฒนธรรมมันก็มีน้อยใจเหมือนกันนะครับที่อยู่ๆก็มีดราม่าแบบนี้ขอบคุณครับ